สวัสดีครับ ยามเย็นที่ไร่เวียงทองวันนี้นะครับ เราจะมา Happy New Year กันนะครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะครับ หลายเวลาเราไม่ได้มานะครับ ก็จะมาสวัสดีปีใหม่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ที่เราจัดไว้นะครับ ครับเราเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ของวันที่แปดนะครับ นี่ตอนนี้เราก็จัดสถานที่ไว้เรียบร้อย ช่วงเย็นนะครับ ช่วงมืดๆนะครับ เราก็จะเปิดไฟนะครับ จากที่เราทำไว้นะครับ ก็มาทำกันตามปกติครับ มาด้วยกันตลอดครับสารวัตรครับพุงปิ้นอยู่นะครับ เราจัดไว้เรียบร้อย จัดแล้วนะครับกำลังจะเริ่ม รอเวลาพบค่ำนะครับ เราก็จะเปิดทำการ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ ช่วงยามเย็นนะครับ ที่ไร่เวียงทองรู้สึกจะมีความสุขมากๆนะครับ บรรยากาศสุดยอดมาก เมื่อคืนนอนหนาวเลยนะครับ สิบเก้า องศานะครับ เย็นเย็นมากๆเลย สิบเก้า องศา ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ เป็นหน้าหนาวนะครับ อาจจะแห้งแล้งนิดนึงเดี๋ยวเรามาพบกันช่วงเย็นนะครับ ช่วงมืดๆนี่ครับสำหรับการติดตั้งไฟของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเปิดทำการ เดี๋ยวในค่ำคืนนี้นะครับ จะเปิดให้ท่านได้ชมชม ของกับแก้มเราได้มาแล้วนะครับ ทอดมันปลานะครับ ของน้องชายเองนะครับถ้าใครต้องการที่บ้านกงก็สามารถสั่งได้นะครับ ไม่แพงครับ ชุดละสามสิบบาท แล้วก็มี กากหมู มีกล้วยนะครับ มะขามเทศกระบอก แล้วก็ ข้าวโพด จากหนองทุ่มนะครับ ครับในช่วงเวลาพบค่ำกลางคืนวันนี้ เรามาดูกัน ตอนนี้ติดไฟเรียบร้อยนะครับ เปิด นี่เราจะมา Happy New Year กันสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวัน ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเด็กนั่นเองนะครับ แต่เราจัด Happy New Year ที่ไร่เวียงทอง นะครับถ้าจะได้ยินเสียงนะครับ เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมนะครับเสียงจิ้งหรีด นี่แล้วเราไปดูใกล้ๆ นี่ครับ เป็นการติดตั้งไฟ นี่กำลังเทส เทสเครื่อง เครื่องฉายสไลด์นะครับ เรามาดูรอบๆ นี่ ติดไฟ Happy New Year อย่างสวยงาม พร้อม ของรับประทานเพียบ ครับกำลังเทสจอนะครับ ครับจากมุมนี้นะครับเรามองออกไปด้านนอกนะครับ ทางเข้า
เปิดบลูทูธได้นะจ๊ะเปิดไฟได้ครับ
กำลัง test นะครับ test เครื่อง test เครื่อง
ไปกันหมดแล้ว
นี่จากนี้เรามาดูห้องเครื่องเรา ห้องเครื่องเราก็ติดตั้งไฟนะครับ ห้องเครื่องคือห้องที่ เป็นห้องเครื่องยนต์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นคนเราก็เป็นตับนะครับอ่ะสารวัตรเปิดเครื่องเลยนะครับ เมื่อสักครู่เราใช้ไฟ โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เราเริ่มเปิดไฟแล้วครับ ใช้เครื่องดีเซล นี่ครับบริเวณของงานนะครับ ที่ไร่เวียงทอง ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ กริ้งก้างหากันได้นะครับ จะแวะเข้ามาชม นะครับ บรรยากาศหรือมาพักผ่อนหรือมาเที่ยวนะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับ ที่ วี เค ตะลอนทัวร์นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านมาเที่ยวนะครับมาพักผ่อน อากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้เราใช้ เครื่องปั่นไฟแล้วนะครับ เริ่ม ปั่นไฟเพื่อจะฉาย จอ แอล อี ดี นะครับ เพราะไฟ ปกติของโซลาร์เซลล์เนี่ยจะไม่พอนะครับ ครับช่วงนี้เราก็ทดสอบเครื่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบ ท่องเที่ยวแบบ บรรยากาศสบายๆนะครับ ที่ไร่เวียงทองนะครับ ก็กิ้งกลางกันมานะครับ วันไหนว่างพากันมา ครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงจะให้ท่านชมบรรยากาศ เพียงเท่านี้นะครับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการ บรรเลงเพลงกล่อมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Happy New Year นะครับสองพัน สองนะครับสองพันยี่สิบสองนะครับก็ขอฝากแค่นี้นะครับสำหรับ ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่รับชม ด้วยดีมาตลอดนะครับก็ขอบคุณมากครับ Happy New Year ครับผม